ทุกคนกรรไกรที่เป็นสนิมแบบนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ ครัวแม่ผึ้งมีเคล็ดลับวิธีง่ายๆกำจัดสนิมได้กรรไกรใหม่ทันทีเลยค่ะ วันนี้ก็ไปเจอกรรไกรเก่าที่เป็นสนิมแบบนี้ บางท่านก็ถึงกับถอดใจตัดสินใจทิ้งไปเลยนะคะ กรรไกรเป็นสนิมแบบนี้จะนำไปใช้ก็อันตราย แล้วก็ทำให้กรรไกรเนี่ยไม่คมด้วย มาดูวิธีกำจัดสนิมออกจากกรรไกรแบบง่ายๆ เราก็จะใช้ตัวช่วยนี่เลยค่ะ ยาสีฟันที่เรามีอยู่ในบ้านนี่เลย แค่เราทาไปให้ทั่วตรงที่มีสนิมเกาะอยู่ สารที่อยู่ในยาสีฟันก็จะช่วยขัดสนิมออกได้ โดยที่จะไม่ทำร้ายพื้นผิวของสิ่งต่างๆ แล้วก็ยังช่วยให้สิ่งที่เราขัดนะกลับมาสะอาดเงาวับได้เลยค่ะ นี่จับป้ายไปให้ทั่วเลยนะคะ เคลือบให้เยอะๆเลยนะ เพราะว่าเราต้องการที่จะกำจัดสนิมออกให้หมดเลย ตรงไหนที่มีสนิมเกาะเยอะๆนะคะ ป้ายยาสีฟันหนาๆเลยจ้ะ วิธีนี้สามารถใช้ได้กับมีดและก็อุปกรณ์ต่างๆที่เป็นสนิมลองปรับใช้ดูได้เลย เมื่อเราป้ายยาสีฟันให้ทั่วขาวโพลนแบบนี้แล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ให้เนื้อของยาสีฟันนะคะทำปฏิกิริยากับสนิมจะทำให้ขัดได้ง่ายขึ้น ต่อมาเราก็ใช้กระดาษทรายหรือถ้าไม่มีนะคะ ก็ใช้เป็นกระดาษฟอยล์เหมือนแม่ผึ้งก็ได้ เนี่ยค่ะก็ฉีกออกมาเพียงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ปั้นที่เป็นก้อนกลมๆแบบนี้ ก็สามารถใช้ขัดแทนกระดาษทรายได้นะคะ สิ่งต่อมาที่เราจะใช้ก็คือน้ำส้มสายชูค่ะ ราดลงไปให้ท่วมเลย แช่ในส่วนของกรรไกรเอาไว้นะคะ ตัวที่ตรงส่วนที่เป็นสนิมนะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้กระดาษทรายหรือฟอยล์เล็กๆแบบนี้ขัดได้เลยค่ะ วิธีนี้น่าทึ่งง่ายแล้วก็สะดวกมากๆ ใช้แค่ของที่เรามีในครัวในบ้านเท่านั้นเองค่ะ ทุกคนในส่วนที่เป็นสนิมในตอนแรกเริ่มหายไปแล้วนะคะ นี่แม่ผึ้งก็จะขัดในส่วนนี้ด้วย หลายคนอาจยังไม่รู้นะคะ ว่าตรงรอยหยักๆตรงนี้ใช้ทำอะไร เราจะใช้ในการเปิดขวดค่ะ แค่งับไปบนฝาขวดแล้วก็บิดนะ ทำให้เปิดฝาขวดง่ายมากๆเลย ลองดู ถ้ากรรไกรของคุณเป็นสนิมเยอะๆให้แช่น้ำส้มสายชูไว้นานๆหน่อย จะขัดสนิมออกได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ จากกรรไกรที่เป็นสนิมเครอะๆรอบๆนะคะ ก็กลับมาเป็นกรรไกรใหม่ ใสเงาวับคมน่าใช้เหมือนเดิมแล้วค่ะ ถ้าคุณมีวิธีการกำจัดสนิมแบบอื่นๆ ก็สามารถแบ่งปันกันได้เลยนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามครัวแม่ผึ้งด้วย แล้วมารับชมเคล็ดลับดีๆสำหรับงานบ้านงานครัว พร้อมกับเมนูอร่อยๆได้ในทุกๆวันเลยค่ะ